เกมนี้ถ้าดูจาก draft ฝั่งตรงข้าม Florentino น่าจะตบหมดนะครับ เกมนี้ผมตั้งใจจะเล่นฟอร์เรนให้เพื่อนๆได้ดูอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่มีการอัปเดต patch ใหม่เนี่ยฟอร์เรนมันไม่ได้ buff ไม่ได้ nerf กับเขานะครับ แต่ผมอยากจะลองเล่นดูว่าตัวมันมี bug อะไรหรือเปล่านะครับ เราอาจจะเจอกับเรียวมะ หรือไม่ก็ฉลาม มันอาจจะสลับกันก็ได้ แต่ตัวที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยเวลาเล่นฟอร์เรนเนี่ยคือไอ้แก่เนี่ยไอ้หน้าแก่ๆเนี่ยโมเลนเนี่ย มันกระโดดหลบ skill ฟอร์เรนได้ทุก skill อะคิดเอา ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน 5 นาที และอย่าลืม add ไลน์ @golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูผมยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดให้ด้วยนะครับ เกมนี้เราชนกับเรียวมานะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่นเวลาเราเจอกับเรียวมะนะครับ การตั้งค่าเนี่ยผมจะเล่นเป็นเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำสุด นะครับเป็นช่องแรกนะ
Why do I stream? Well, I think there's been quite a lot of fun in my life,
แล้วค่อย สลับนะครับในช่วง late game ต้องดูอีกที นะครับตาม
and it'd be a shame not to share it.
สถานการณ์ แต่ผมจะถนัดแบบนี้มากกว่า หรือใครจะถนัดเป็นใกล้สุดก็สามารถเล่นได้เหมือนกันครับ ไม่ผิดนะครับ เทสู้ได้นะ ถ้าเราคิดว่าเราแม่นพอ เอาแบบกดดันน่ะ เล่นแบบดุดันแบบไม่เกรงใจใคร
Musical notes are like missing pieces to complete the collage of my soul.
เดินขู่เดินขู่ไว้ก่อน อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับผม ถ้าเล่น offlane โอ้เหี้ยหลาม โอ้กูสวยแม่งไปเวท buff แดงมาด้วย โอ้โห ติด red buff นะครับผม โดน slow ไอ้เหี้ย กูอยู่ตรงกลางแม่น้ำเลยรอดยากครับผมจังหวะนี้ ไปเวทแดงมาได้ไงวะไอ้เหี้ย
Fragrance, music,
หนึ่งตัวถือว่าอ้อยเหยื่อ
and beautiful people.
ตายไม่เป็นไรครับ ตายแล้วก็สามารถฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ มันไม่ใช่ชีวิตจริง มันคือเกม ROV มึงจะตาย100ตัวมึงก็สามารถเกิดมาแก้ตัว ใหม่ได้
You were just humming a song I wrote, weren't you?
แต่มึงจะตายเยอะขนาดนั้นไหมล่ะ ไอ้สัตว์ เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือมึงเนี่ยแหละ ตาม timing เลย เวลามังกรเกิดผมก็จะ warp มาช่วยเพื่อนตลอดนะครับ รอจังหวะเข้าแบบทีเผลอ ไอ้แก่ เฮ้ย โอ้โห นี่ไง แม่งหลบดอกกู เฮีย ไม่เมื่อกี้มันลงมาแล้วนะเว้ย อะไรอะเกม ตัวปัญหาใหญ่เลยนะน่าจะเป็นโมเลนเนี่ยแหละครับ
Laville is an exceptional gamer for sure, if he ever learns when to zip his mouth.
กูน่าจะล้วงมันไม่ได้ น่าจะต้องให้เพื่อน น่าจะต้อง ฝากเพื่อนเอาอะ ถ้าผมเข้าตรงๆน่าจะล้วงมันยากถ้ามันมี skill โดดแล้วก็มี ulti โอ้ ตอนนี้เรียวมามันเริ่มกดกูแทนแล้ว แต่เจอเรียวมาก็
I enjoy the finer aspects of life.
อยู่ที่เชิงด้วยนะ ครับ เพราะว่าเรียวมามันมี skill mobility ไงเราจะ
Music.
skill ว่าวบ่อยไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนสวน
The next song will rock your
เดี๋ยวมา flicker สวย แต่ไอหลามมันรอด แต่กูจะไม่ปล่อยให้มันรอด กูไม่ได้ kill
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ kill ได้ assist ก็ยังดีแล้วผมไม่ค่อยได้เล่น skin นี้ด้วยนะเอ็ดดิมเมอร์เนี่ยเป็น skin ที่ผมรู้สึกว่าแม่ง warp ที่สุดแล้วในบรรดาของ skin ฟลอเรนติโนเนี่ย
Skill ultimate
คือถ้าดูผิวก็จะผิวไปเลยอะครับ ผิวเลยดอกอะ มันลื่นเกินไง แต่เล่นฟลอเรนยุคนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าเล่นค่อนข้างยากนะ โอ้เดี๋ยวมาไม่จะแย่งปะ skill หมด โดนกูแน่ solo queue
You have defeated an enemy.
อันนี้คือเป็นการอ่าน skill นะเพราะว่า
I'm not a fan of
เขาสไลด์ไปแล้วถูกป่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เขาก็จะไม่มี skill หนีผมละ
super creep
นอกจากว่าเขาจะมี flicker เราก็สามารถอ่านทางเขาได้นะครับ ส่วนใหญ่เวลามันจะ flick หนีมันก็จะ flick หนีเข้าป้อมอะครับ เราก็ดักทางได้เลย
Why do I strive?
แต่มันอาจจะยากหน่อยนะสำหรับมือใหม่
Been quite a lot of fun in my life,
นะครับอันนี้ก็ อยู่ที่
and it'd be a shame not to share it.
รอบเล่นของเราแล้วนะครับแล้วก็อยู่ที่ประสบการณ์นั่นแหละครับ ยิ่งเราจับเยอะเราก็จะยิ่งรู้มุมรู้เหลี่ยมนะครับ แล้วก็การอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผม กับการเล่น offlane ใจต้องนิ่งอย่างที่บอก skill ห้ามว่าว แต่มันก็พลาดได้แหละครับ ปกติก็ว่าวเป็นประจำอยู่แล้ว <coughs> ฟาร์มไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบนะ ฝั่งตรงข้ามมันเป็นฉลามได้ไงต้นเกมมันโหดเกิน ปาดอกเข้าหัว เนี่ยเราทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอแล้วนะครับยืนเลนกดฝั่งตรงข้ามให้ได้ เนี่ยรอเพื่อนมาค่อยเข้าเนี่ยเอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อนกูรอรัดอยู่ เรื่องรัดไว้ใจผม รัดมารัดกลับไม่โกง โอ้ตีป้อมตีป้อม
You were just humming a song I wrote, weren't you?
เนี่ย ถ้าจะ gank เนี่ย gank offlane ง่ายสุดละเพราะว่ามันอยู่คนเดียวไงโอกาสได้ป้อมสูงมากนะครับถือว่า เอเลนดอร์เป็นงานนะเกมนี้ แล้วผม warp กลับบ้านเลย เดี๋ยวต้องพร้อม แต่เกมนี้อย่าให้โมเลนเกิดอะสยองแน่
My new song will be unveiled at the next performance.
โมเลนตัวมัน late game ไงของมันเต็มมันยิงผม 2-3 ทีอะผมน่าจะตุย
Be there.
ของแท้งก็กันมันไม่ได้อะถ้าเป็น late game นะ มันยิงแบบยิงแรงเวอร์เกินอะ มันลึกไปวะ เนี่ยถ้าเป็น carry ตัวอื่นเดินมาแบบนี้มันตายไปแล้วนะ โอ้แต่มันไม่ใช่ไงไม่คือโมเลน กระโดดที หายจาก map อ่ะ
You were just
โดดสูงเกิน
next song will rock your
มีโดดเดียวไม่พอนะไม่มี2โดด อ่ะตอนนี้คือผมออกของมาเพื่อที่จะสู้กับเรียวมาตรงๆเลยนะครับ ฟอร์สเข็มเอาไว้ slow ให้มันหนีไปเถอะ เนี่ยเคลียร์ creep ในเลนเนี่ยเราได้ตังค์เยอะกว่าการที่เราไปไล่ฆ่าอีกนะ
I think there's been quite a lot of fun in my life, and it'd be a shame not to share.
อันนี้จำ ไว้เลยครับ เชี่ย ลุงโม มันอย่าให้ลุงโมเกิดนะเว้ย มันได้ชั้นดาวเอเลนดอร์อ่ะมันน่าจะโคตรร่ำโคตรรวยอ่ะ ตอนนี้เกมอยู่ที่จะ8นาทีแล้วนะครับผมสกอร์รวมอยู่ที่13-7นะครับ
My soul.
เราจะดูที่สกอร์ไม่ได้นะสกอร์ไม่ได้ห่างมากครับตอนนี้แต่ว่าถ้าเป็น late game อ่ะ ถ้าโมเลนเกิดอ่ะสยองแน่ โอเคมาเสีย flicker และครับแบบทีเผลอ อันนี้แค่สั่งสอน ถ้ามึงเดินมาอีกมึงตายนะอันนี้ครับไม่ได้ว่าวครับไม่ได้ว่าว เป็น step ลับเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบ ถ้าไม่เก่งพอ <laughs> ผมทำบ่อยครับ step นี้ หลายๆคนอาจจะคิดว่าผมว่าว แต่จริงกูก็ว่าวนั่นแหละ <laughs> โอ้กูท้อว่ะไอ้เหี้ย แต่ได้ป้อมครับถือว่าคุ้ม คนเราผิดพลาดกันได้ ในช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้จับฟอร์เรนด้วยไง ตัวไม่ไก่เกิน รอ
I'm not a fan of
เอา skill ติดคือ รอบนี้มึงไม่รอดรอบนี้ไม่รอด แล้วผมลำต่อ เดี๋ยวฮะ โอ้โห กูจะตกใจอะไรก่อนดีเนี่ยไอ้เหี้ย ดอกก็ว่าวฉลามแม่งไม่ตายเหลือนิดเดียว damage ฟอร์เรนกู โอ้
To my arena.
กลับก่อนเลยเชี่ยไม่ไหวว่ะ ฟาร์มไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบพยายามดันเลนอ่ะเอาให้ creep มันชนพร้อมกันอ่ะ มันจะได้เอาป้อมง่ายนะครับ โมเรนไม่ต้องเจอดาบแดงผม กูไม่สนใจละ ตีป้อมตีป้อมตีป้อมโอ้โห ดูแก้แค้นให้เพื่อน โอ้ ดูมันทำดิโมเรนโกงเกินเชี่ยมันโกงไปปะวะ
I collect instruments that are uniquely designed, masterly crafted, and exquisitely made.
คือฟอร์เรนน่ะถ้าไม่มี target แม่งตีไม่ได้ไง โอ้โมเรนมันได้ดาบแดงแล้วนะ เว้ยตอนนี้ โอ้เมื่อกี้ผมขอแค่จิ้มทีเดียวนะ มันตาย แต่มันไม่ตายดิแม่งกระโดดลอยฟ้าโอ้ กูท้อว่ะ ใครชวนวะ ถ้าจะล้วงจริงๆต้องรอให้มัน skill หมดอ่ะ เดี๋ยวมาแม่งรู้ทางว่ะพี่แก skill สวนทางด้วย ถือว่าเป็นงานนะครับ ถือว่าคนนี้เจ็บแล้วจำ
But I do recognize Zata
<laughs> มันเช็คทุกพุ่มอ่ะ มันระแวงผมจัดอ่ะตอนนี้เร็วมา
famed
เดี๋ยวรอผมได้ดาบแดงก่อนโมเรนแม่งเจอกูแน่
Musical notes
เราไม่จำเป็นต้อง fight บ่อยนะ
like missing pieces to complete the collage of my soul.
เล่นฟอร์เรนยุคนี้ก็พยายามฟาร์มเอาของไปสู้นะครับ เดี๋ยวนี้ยืนรับ damage หลายตัวไม่ได้นะ damage ก็ไม่ได้แรงเวอร์เหมือน patch ก่อนๆนะครับ โดน nerf มา 0.1% น่ะ คิดเอา
You a song I wrote, weren't you?
โคตรเยอะ ดูแบบ 0.1 อาจจะดูน้อยนะ แต่ถ้ามันเป็น คือถ้ามันเป็นนับรวมอ่ะ มันเยอะนะครับ damage มันจะหายไปค่อนข้างเยอะ โอ้แต่โมเรนมันเกิดเกินว่ะ
I enjoy the finer aspects of life.
มันอยู่ในพุ่มชัวร์ <laughs> แอบทำไมจ๊ะ
Fragrance.
ผมจะพยายามล่อให้เขา skill นะ flicker ดิ ตามแผน solo queue
Rocks your veins.
เนี่ยครับ ก็พยายามเก็บ ulti ไว้ก่อน นะครับ เพื่อที่จะรอจังหวะที่เขา flicker เราจะได้มี skill ตามนะครับ ประมาณนั้นเลยครับ โอ้โห ไม่ทีมกูโดนโมเลนหมด เชี่ยมันเกิดแล้วว่าโมเลน เดี๋ยวกูแก้แค้นให้เพื่อน จากวิชาที่ผมร่ำเรียนมาทั้งหมด
Well, I think there's been quite a lot of fun in my life,
รอ จังหวะเข้าแบบที เผลอห้ามกระพริบตา
and it'd be a shame.
ฮะ กูหาย เฮีย โมเลน มึงเวอร์ไปปะวะ โอ้ กูท้อว่ะ กูจะล้วงมันยังไงดีวะเพื่อน ช่วยตอบกูทีดิ
Bizu Bavahor.
โอ้ยกูไม่กล้าเดินออกจากบ้านเลยว่ะไอ้เหี้ยอายเขาว่ะ โอ้ ลงดีป่ะวะคลิปเนี้ย โอ้รู้ถึงไหนอายถึงนั่น โอ้แม่งโดนโมเลนหมดอะดูทรง มึงรอพระเอกก่อนดิ
Next performance.
แล้วเข้าแบบทีเผลอ โมเลนแตก มาดิ 3-1ไม่ถือว่าลุม 3-1ไม่ถือว่าลุม เวอร์เวอร์เวอร์
Doesn't it?
บอกแล้วเนี่ยผมลำเข้ามือ ผมลำเข้ามือนี่คือตบหมดอะ เมื่อกี้มันทำผมอายคนดูไงช็อตนี้ผมแก้ให้เลยครับ เนี่ยจะล้วงโมเลนไม่ต้องรอมัน skill หมดอะ เมื่อกี้มันประมาทผมด้วยไงไม่ยอมกลับ รีบจบรีบจบไอ้เหี้ยกูไม่ไว้ใจโมเลน late game โอ้อย่าเลี้ยงงูเห่าไว้ครับเดี๋ยวมันจะแว้งกลับมากัดเรา ตี ตี GG ครับผม โอ้ยบาสบินลำพลิกเกมว่ะ เมื่อกี้ถ้าเอลสูมันไม่ซูมลาดผมนะโอ้ mega kill อะ ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับการเล่น Florentino ใน patch นี้นะครับ ผมพูดตรงๆนะเล่น Florentino ยุคนี้มันเล่นยากไปหน่อยว่ะ ถ้าเจอพวก skill mobility นะยิ่งเจอฝั่งตรงข้ามเป็นโมเลนเนี่ยล้วงมันโคตรยากนะครับ9ดาวต้นซีเนี่ยผมก็ว่ามันตึงแล้วถ้าเป็นการ solo rank เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่จะตึงฝั่งตัวเองนะครับโอ้โมเลน9 kill ตอนแรกฝั่งเขาอ่ะ เหมือนจะสู้เราไม่ได้เลยนะพอโมเลนเกิดอ่ะเกมเปลี่ยนเลยเห็นไหม late game เอเลนดอร์มันสู้โมเลนไม่ได้นะมันกดได้ต้นเกมก็จริงครับแต่พอ late game โมเลนมันเกิดอ่ะมันตบหมดไง โอ้แล้วฝั่งเราเป็นเอลสุ แผ่นนี้โดน nerf ด้วย กว่าจะง้างได้เฮียโมเลนมันยิงตุ้มตุ้มตุ้มตายหมดอ่ะดูของมันดิ สายแรงอ่ะสายกายภาพนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับเท่าที่ผมลองเล่นดูนะฟอร์เรนก็ ลำปกตินะครับไม่ได้มี bug ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ยังเล่นได้อยู่ตาม ดูตาม draft เป็นหลักนะครับ ถ้าจะเล่นง่ายจริงๆก็ ให้ฝั่งตรงข้าม draft ตัวมาก่อนแบบให้มีตัวขาตายสัก 2-3 ตัวเล่นง่ายเลยฟอร์เรน patch เนี้ย ประมาณนี้แล้วกันนะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปตัวอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายทุกคน